เพื่อน <laughs> ทำไมเสียงหมอก็เป็นอย่างนี้วะ ไหนวะ อุ้ย ท่านแน่ใช้ธนูซะด้วย วาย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 เหี้ยหน้าเกือบมืดเมื่อกี้ โอ้ยมันเห็นผมมันเห็นผมเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน อาหาแม่งแม่นซะด้วยนะคานไปคุณผู้ชมคานไป เอ้ยอีกนิดเดียวเอง นี่ เอามาเดี๋มาเดี๋มาเดี๋ มาดิมาดิ โอ๊ยโอ๊ย มันเอาทุกอย่างที่มีซัดมาหาผมเลยนี่หว่าโอ๊ย โอ้โหเฉียดหน้าเฉียดหน้าเลย เอ้ยเกือบตายกูคานมันคาน <laughs> ต้องคาน เพื่อนมาแล้วอ้าวเพื่อนกูไปแล้ว <laughs> ไปข้างบนเต็มเลย เอ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัว เออหวัดดีพี่น้อง นี่หนึ่งตัว โอ้โหยึดไม่ได้ โอ้โหแค่อาณาชิบหายเลย <laughs> ท่านแน่มันโอ้โหมันคิดเหมือนกันมันคิดเหมือนกันเลย เกือบตาย โอ้โหแล้วแม่งมืดตึบเลย หวัดดี เฮ้ยจะ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อะไรวะตรงไหน <laughs> ตรงไหนวะยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ ค่อยๆคานไปค่อยๆคานไป เดี๋ยว ชุบแล้วชุบแล้ว ไหนวะ เอ้ยอ่ะขอกระดึบกระดึบไปนิดนึง ใจเย็นนะเพื่อน ชุบแล้ว ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ย นี่แน่หมอบทำไมแล้ว เอ้ยแม่งไม่โดนเลยวะ หนึ่ง เอามา เอากูฮิวให้เอาโอ้โหเอากูตายอีกแล้ว เอาไปลุกไปลุกไป เอาแม่งเอ้ยมั่วหมดมั่วหมดไปไปเพื่อนไป ขอขึ้นรถหน่อยดิ แล้วทำไมมึงไม่ขับไปทางโล่งๆล่ะเพื่อนโอ้ยกูละปวดหัว มึงจะเข้ามาทำไมในเนี้ยมึงก็รู้ว่ารถมันใหญ่อ่ะโอ้โห หัวแตก นี่แน่ <laughs> เดี๋ยวมันต้องขึ้นนี่กูว่าแล้ว <laughs> เฮ้ย มาเพื่อนมา ไปไงเราพี่น้องมาแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดนะ ให้หมอได้ช่วยบ้าง <laughs> กูขอช่วยตัวเองนิดนึง เฮ้ยทำไมคำมันแปลกๆวะ <laughs> โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห <laughs> เสียงสุดท้ายของเพื่อนนะ นี่ไงจ๊ะ นี่ไงจ๊ะ อ่ะฮะ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนลุกแล้วไปเลยเพื่อนหนีไป หนีไปเพื่อนมันเยอะเกิน หนีไปเลยอ้าว เขาบอกให้หนีไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หวัดดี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งไม่โดนสักนัด ไปต่อไปต่อ อ่ะฮะ ลุกมา ลุกมา นี่ เอามันทำอะไรวะน่ะ เอ้าแม่งเอ้ยแม็กหมด โอ้ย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 ตากูลายตากูลายโอเคไม่มีโล่งโล่งโล่ง อุ้ยแม่ง นี่แน่โดนกูบ้างเป็นไงเรา โอเค เฮ้ย เอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งถอยก่อนถอยก่อน อุ้ย แม่งเอาไปฉายหน้ากูเลย เฮ้ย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 อะไรวะ นี่ทำอะไรแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย อีแน่วิ่งไปไหนเล่า อีแน่ headshot ไปดิ โอ้โหหลบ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  โอ้ นี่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  อย่าไปยืนตรงไฟดิเพื่อน มาดิมา มาดิมา เฮ้ย นี่นะ <laughs> กูเอามึงไปด้วยไอ้หนู ไป โอ้โหแพ้เลย <laughs> ถึงจะคิวได้แค่31นะแต่ลายปืนผมน่ารักเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ช่องแชทนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูเซนเซอร์เลยกูเซนเซอร์ <laughs> ชุดกับการนั่งจิบกาแฟเองนี่คือแม่ง อีฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิว นี่แน่ อุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่แน่โดนไปดิ สมน้ำหน้า อุ้ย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  โอ้โหแม่งถวายของอะไรมาให้กูนักหนาเนี่ย โอ้ย แหมขอซะหน่อยเถอะว่ามันอยากใช้ว่ะ นี่แน่ นี่แน่ วู้ มาดิวะ มาดิ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน <laughs> วู้ ไหนวะ ไหนวะเฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวู้ เฮ้ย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  เฮ้ย อีแน่ อุ้ย มาอุ้ย ไอ้รถถังนี่ไม่มีใครยิงมันเลยเหรอวะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ โอเคมันยังไม่รู้ เฮ้ย ถอยเลยถอยเลย แม่งเอ้ย ชุบที หมอมึงจะ โอ้โหมึงจะคานทำไมเพื่อนชุบกูเลยก็ได้ โอเค โอ้ยโอ้ย โอเค ไป ไปเลย <laughs> สุดความสามารถกูแล้วเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โอ้ยไม่ไหวไป ผมชุบไม่ไหวจริงๆโอ้กูคิวไป16ตัว แค่16ตัวแต่ชุบแม่งบานเลยอ่ะ มันขี่รถมาป่ะนะ โอ้โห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 กะไม่ให้กูมีบ้านอยู่เลยมั้ง โอ้โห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  รู้สึกว่าจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะไปละ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นี่มึงจะแอบไปไหนแล้ว อ่าฮะ อาเอ ตาเออุ้ย ตาเอ มันดุชิบหายเลยอ่ะเอาแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยล้มเนี่ยฮะอยู่ตรงเนี้ย อุ้ยโอ้โห กูเข้าใจแล้วเพื่อน เอ้า <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องใช้ว่ะ เอาดิเอาเดี๋ยวมึงเจอลูกระเบิดกูบ้างล่ะคันเนี้ย แต่ผมเจอของมันก่อน เอ้ยเป็นไงเราเพื่อนแค่นายหันหลังมาจิ้มเราเท่านั้นเออนั่นแหละเออเออโดนไปอีกแล้ว <laughs> กูบอกแล้วอย่าให้มึงโดนกูบ้างนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียอะไรมาเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาเลยคิวฟีดอะ
銃弾の雨。
เฮ้ย
あなたたちを苦痛から救済しよう。
เฮ้ยมีเสียงโอ้ยโอ้ย <laughs> กูกำลังชื่นชมเลยให้กูชื่นชมก่อนไม่ได้หรือไงเนี่ย นี่เนี่ย <laughs> หนอนมึงรู้จักว่าหนอนอ่ะ นี่ไงเรา อุ้ย <laughs> โอ้ โอ้ นี่ไงเราขอสักตัวเถอะว่าหวานใจ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบก่อนเลย ไปอยู่แล้ว เอ้ย อะไรวะน่ะ <laughs> ไม่ตายไม่ตายผมต้องอ้อมไปยิงผมต้องอ้อมไปยิง นี่ไง นี่ไงจ้าหวัดดี นี่ไงจ้าโอ้ โหโอ้โห ไปเพื่อนไป นี่ไงกูเห็นว่ามึงมา โอ้มันขึ้นข้างบนได้แล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยเจ้าปุ๊บโอ้โหกูรอดมาได้ เพื่อนกูเด้งไปแล้ว นี่ไงจ้า ไปต่อ โอ้ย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  โอ้ย ไป เต็มที่แล้วเนี่ยผมเนี่ย สวยเพื่อนสวย โอเค โอเคไปช่วยเพื่อนก่อน นี่ไง วู้ เฮ้ย วู้ เฮ้ยไปไหนวะ <laughs> โอ้ยโอ้ยอยากจะซีนแอคชั่นหนังแอคชั่นเลยโคตรดุเลยเมื่อกี้ดุยิ่งกว่าหมาอีกผมอะ โอ้โหมาอย่างนี้กูไปละ โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะชนกูแล้วน่ะกูไม่ให้มึงชนหรอกกูไปแล้ว มา ให้มันเข้ามา ไปดิ อุ้ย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  ไอ้นี่รู้มาก ลุกมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมดักขวาให้ แม่งมือกูเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ยอุ้ยตานี้แม่ง คิดดูกดจนนิ้วกูรวนอ่ะที่ฮิวเพื่อนอ่ะอยู่ปุ่มไหนเมื่อกี้รวนหมดเลยอ่ะโอ้ช่วยชีวิตไป39อย่างเยอะแต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ฝีมือของเรานะมันเป็นเพราะปืนเนี่ยเห็นไหมลายปืนนะ